ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่เราลง พื้นที่ทำภารกิจ เพราะว่า ถ้าเราช้ามากเท่าไหร่นะครับ มันก็ยืดเยอะออกไป อีกอย่างสำคัญก็คือโรงเรียนนะครับ โรงเรียนต้องเปิดวันที่ สิบหก พฤษภา แต่อาจารย์เนี่ยต้องเข้าไปวันที่ แปด นะครับ เพื่อทำงาน เพราะฉะนั้นทุกที่อย่างวัดนี่ก็เหมือนกัน ก็จะมีพระป่า วันที่ ห้า พฤษภาวัดต้องมีพระป่า เพราะฉะนั้นวัดเนี่ยต้องเสร็จก่อน ครับ ทาสงทาสีทั้งลงคงหลังคาโบสถ์อะไรต้องเสร็จก่อน แล้วก็มัสยิดเนี่ยวันนี้น่าจะออกวันฮารีรายอ วันนี้น่าจะเป็นวันฮารีรายอของ มุสลิมอิสลามนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเข้ามัสยิดนี่วันวันประมาณ สองวันสุดท้ายนะครับ ไม่ สิบแปด สิบเก้า หรือไม่ก็ สิบเจ็ด สิบแปด มาดูว่าพื้นที่วัดเราเราอยู่กี่วัน สิ่งที่สำคัญคือผมต้องขอขอบคุณสี ที โอ เอ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนภารกิจในการทาสีผมทั่วประเทศเลย ถ้าผมไปทาสีที่ไหนทางสี ที โอ เอ บอกเลยว่าผมสนับสนุนคุณเต็มที่ขอบคุณครับ
ลงเครื่องมาเสร็จก็รีบมาเลยฮะทาสีมากับน้องทับทิมอาจารินครับขอบคุณแม่ด้วยครับ น้องเขาก็เออเป็นคนใต้เหมือนกันเขาก็อยากจะมาทำคุณงามความดี อยากมาทำประโยชน์ให้กับสังคม นะ เพราะว่าคราวที่แล้วเขาก็มาเหมือนกัน มาช่วยน้ำท่วม แล้วก็ขนาดไม่มานะ ก็ยังสั่งโรตีจำได้ไหมน้องก็ยังสั่งโรตี มีน้ำเนิ้มอะไรมาเลี้ยงพวกเรานะคราวที่แล้วอ่ะ ก็โอเคนะ
สวัสดีค่ะ แรกส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบทาสีผนังที่มันเป็นพื้นที่ใหญ่ๆ กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนทาพื้นทับไปก่อน รอบหนึ่ง แล้ววันนี้ก็คือมาเก็บงานที่เหลือพวกแบบว่า เล็กช่องเล็กๆอะไรต่างๆ รายละเอียดเยอะกว่าค่ะ ใช่แล้วก็มาตรงนี้ คืองานละเอียดมากเลย <laughs> ซอกซอกเล็กซอกน้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ
คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
เนี่ยค่ะ ก็ช่วยกันสองคน
อากาศร้อนไหมครับ
ก็ร้อนอยู่ค่ะ
ร้อนนะคะ แต่ว่าโอเคค่ะ สู้ตายค่ะ
มิยอมพลันกับอันตรายร่วมกตัญญู รู้คุณค่า ศาสน์กษัตริย์และพื้นดินไทย ร่วมแ
งใจช่วยพี่น้องไทย น้อมนำให้อยู่ในสังคม
อย่างเดิมเลยหัวยอดอ่ะ
มาช่วยน้องพี่ มาอย่างวนทีดุจนกพลาลม ไฟไหม้ที่ไหนหรือพื้นดินถล่ม พวกเราจะโหมเร่งไปช่วยทัน ร่วมกตัญญู รู้คุณค่า เร่งช่วยประชา
ขอขอบคุณสี ที โอ เอ ที่ให้การสนับสนุนภารกิจครั้งนี้นะครับ กับผมตัวแทนของมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็ทหารพรานแล้วก็ทหารเฉพาะกิจ นะครับที่มา ช่วยเหลือบูรณะวัด ใน ห้า วันที่ผ่านมานะครับต้องขอกราบขอบคุณมากนะครับสี ที โอ เอ มั่นใจเสมอครับผมขอบคุณครับ